สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ID Line ของแม่น้องชมพู่นะคะ DL0509PSA ค่ะ DL0509PSA นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ 99 ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่ 150 บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง VIP ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันฮานอยสตาร์ลาวสตาร์ลาว HD นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้าทั้งฮานอยกาชาดนอยดาหนัง นอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษ นอยสามัคคี นอย VIP นะคะ และนอยพัฒนาค่ะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด 7 ฟัน 7 และเข้าตัวเจาะ 0903 ตัวระวัง 5 นะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมของวันนี้กันนะคะ งวดประจำวันที่ 23 เดือน 11 2564 ค่ะ ให้วิ่งรูด 0 และ 8 ฟัน 0 เจาะ 2 ตัว 08 03 09 49 46 16 19 82 48 และ 06 ตัวระวัง 4 เจาะ 3 ตัว 107 180 641 และเลขเบิ้ล 004488 นะคะสำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ